ได้ยินว่าไปกับพ่อ ครับผมบักลาอาบน้ำไหมลูก
บ่ครับ
อาบเป็นบ่ล่ะอาบน้ำวัดเป็นบ่ลูก
อาบเป็นอยู่
อาบเป็นอยู่ ซื้ออหยังมาเนี่ยหมู่บ้านเตรียมของมาครบไป
ก็ ซื้อ เครื่องอาบน้ำนะครับแล้วก็แฟบแล้วก็สาด
<laughs> บ้านนี้ก็สิได้ซักผ้าเองสิได้อันนั้นเองเนี่ยมัน
ครับ
สิบ่ให้คือทอนแม่ติ สิบ่ให้คือทอนบ้านบ่ลูก เฮ็ดนอนหลองๆอยู่ ยาสีฟันก็ได้แล้วก็กู้ได้ไหมลูก
ได้แล้ว
พัดลมก็บ่ต้องเอาดอกเนาะ
เอามาอยู่
โอ้พัดลมก็มันมีหม่องเมียนบ่ล่ะ
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
อยู่น้ำผู้ต่อยอยู่น้ำพี่เบิร์ดเด้อลูกเอานั่ง น้ำผู้ต่อยอยู่น้ำพี่เบิร์ดอย่าไปเล่นน้ำเขาไปทัวเด้อ
ครับ
อยู่แต่กับ ไอ้นุ่นก็ได้เดี๋ยวสิฝากไว้กับบ่าวนุ่น มื้อนี้พ่อสิบ่ทันได้ไปงานมื้ออื่นยังสิไป เดี๋ยวรถ พาพ่อดังพ่อสิซื้อรถตู้ คันใหญ่กว่าเก่ามันจังสิได้ขี่น้ำกันอันนี้ <laughs> มันบ่มีเบาะนั่ง ที่พ่อเป็นหมอลำแต่ก่อนอยู่คณะใดอยู่
แม่น แต่ก่อนบ่ครับ อิหยังบ่ได้ยินว่าร่วมจิตร่วมจิตอิหยัง
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อไปลำขอเขาบ่
บ่ครับ
แต่ตอนนั้นไปอยู่แม่นบ่
แม่นครับ
บักลาได้ไปน้ำพ่อบ่
บ่ตอนนั้นบ่ทันเป็น
บ่ได้ เอาบ่ทันเป็นแต่ว่าพ่อไปลำขอเขา
แม่น
แม่ไปบ่หั่น
แม่ไปอยู่
แม่ก็ไปกับพ่อ
แม่นครับ
ไปลำขอเขาเดี๋ยวนี้พ่อไปบ่ลูก
แต่นี่พ่อบ่รับขอเขา
ไปลำแบบใดครับ
แต่กี้ก็เปิดหมวกเลยครับ
ไปลำตลาด
แม่น
แม่นบ่ ไปลำตามตลาดเคยไปเห็นอีพ่อลำบ่
เคยอยู่เดะครับ
เป็นรู้สึกจังไดบัดนี้
ก็ ลำบาก
ลำบาก ได้มื้อได้หลายสุดได้จักบาท
พันกว่า
พันกว่าก็มาแบ่งกันไปสองคนกับแม่บ่
แม่นครับ
ไปสองคนกับแม่พ่อเป็นผู้ร้องเพลงแม่เป็นผู้เปิดเพลงบ่
แม่น
บัดนี้มื้อได้หน่อยสุดเด้
น้อยสุดก็สิ500-600
500-600เรียกตนพ่อบ่ตอนเป็นนั่งเบิ่งพ่อลำอยู่ตลาด
หรือโตน
ยามไปลำขอเขาเดี๋ยวบ่เคยไปเลยบ่ เคยไปอยู่
เคยไปเห็นแต่ว่าบ่เคยลำเนาะ
บ่เคยลำนำได้ไปย่างขอเขาบ่
บ่ครับบ่เคย บ่เคย
พ่อเพิ่นเป็น หมอลำ คือเพิ่นเป็นคนสู้ชีวิตไหมครับครอบครัวก็คือเป็นคนบ่อายทำกิน ก็ไปลำตามตลาดไปลำเปิดหมวกแล้วก็ไปลำ ขอเขา นะครับซึ่ง พี่น้องอย่าคิดว่ามันเป็นอาชีพที่บ่มีเกียรติเด้ครับการไปขอเขา หลายคนก็สิว่าไปขอทานบ่ หรือไป เรี่ยไรอันนี้มันบ่แม่นเด้มันเอาความสามารถไปแลก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นประเพณีมันเป็นธรรมเนียมมาแต่ใดมันบ่มีหัวแต่มีเด้ลูกหมอลำขอเขานี่บักหลาอยากอายคนบ่หันได้ยินคนว่าพ่อกับแม่เป็นหมอลำขอเขา
บ่ครับ
รู้สึกจังได
ก็ ธรรมดาเลย
บ่ต้องไปอยากอายเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่มีเกียรติเฮาลำเป็นนี่ถือว่าเฮามีมรดกแล้ว หาลางคนเพิ่นมีอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นบ่เพิ่นก็มีนาเป็นมรดก แต่ว่าเฮาอาชีพหมอลำนี่เฮาก็มีเสียงเป็นมรดกเฮามีภูมิปัญญาเป็นมรดกเฮามีความสามารถอยู่ในตัวเฮาเป็นมรดกที่เฮา เรียนรู้มาเองสืบทอดมานี่มันเป็นสิ่งที่ภูมิใจมาขึ้นเวทีจากมือแล้ว มือที่4 แล้วเป็นจังไดแหน่เว้าให้พี่น้องฟังแหน่
สี่ครับ ก็ แรกๆก็ตื่นเต้นอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ ธรรมดา
ธรรมดาแล้ว
ครับ
การ ใช้ชีวิตเดี๋ยวมาอยู่สิรู้สึกจังไดเดี๋ยวนี้
ก็
บักหลาต้องเว้าเลยลูกเว้าเลย
ลำบากแหน่อยู่ครับ
พ่อสิเว้าให้ฟังคันสิว่าลำบากแต่กี้พ่อลำบากกว่านี้ พ่อลำบากกว่านี้ไป พ่อแม่หังบ่ได้นำไปขึ้นนี่ซ้ำเด้บ่ได้แม่บ่ได้ไปส่งซ้ำเด้เพิ่นเอาไปปล่อยไว้เลย
ครับ
เพราะว่าเอาไปเพิ่นไปนำบ่ได้มันบ่มีหม้องให้นั่ง แล้วก็ มัน มีค่ารถค่าเรือแหม ยามสมมุติว่าสิไปลำมันบ่มีเงินแต่กี้ เสื้อผ้าก็บ่ได้ใส่จั่งซี้ซ้ำรองเท้าพ่อได้เอารองเท้านักเรียนไปใส่เต้นนำเขา บัดนี้มื้อนี้พ่อบ่ได้อยู่นำก็ต้องอยู่นำไอ้นนท์เดี๋ยวสิฝากไว้นำไอ้นนท์มีหยังก็เว้ากับเพิ่น คือน้องกาฟิวเนี่ย เรา ก็อาจสิเป็นคนขี้อายแหน่จักหน่อยด้วยความเป็นผู้ชายเนาะก็สิเข้าหาคนยาก อันนี้บ่แม่นกระเทยน้อยเด้พี่น้องเป็นผู้ชายเด้เป็นชายแท้ แล้วบัดทีนี้ก็สิเข้าหาคนยากเว้านำคนบ่เป็น เว้านำคนบ่เป็นก็ต้องค่อยๆเว้าบักหลาต้องรู้จักเว้านำคนเด้อลูกบ่ต้องอยากอายมีหยังคือเว้ามีหยังคือเว้าเลยคือเฮาต้องมีอัธยาศัย กับคนกับหมู่กับพวกนำแต่ว่าเฮาก็อย่าลวงเฮาก็อยู่ในความที่มันพอดี เฮาต้องคือพ่อว่าล่ะมีต้องหนึ่งล่ะต้องมีหางเสียงต้องถ่อมตนต้องอยู่แบบ เจียมตัวอยู่แบบถ่อมตนมันจั่งสิเป็นตาฮักเพราะเฮาอยู่ในวัยนี้ น้องบอยน้องเอวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่บักลาเอวเท่าไหร่เอว
เอวบ่ครับ
ครับ
เอวประมาณ26มั้งครับบ่ซั้นก็28
เอวสูงเท่าไหร่โดน
บ่ได้วัดจักเที่ย สูงบ่ครับ สูงประมาณ157 158
157 158ครับความสูง กางเกงก็สิอยู่ประมาณใส่เบิ่ง
กางเกงเอว28ครับ
28ก็สิประมาณเอว28
แต่ว่าใส่เข็มขัดเอาเพราะมันหลวมนิดนึง
ซื้อเอว28แล้วตัวใหญ่มาให้ใส่กาวเด็กน้อยซ้ำนี่กำลังยืนทางเลยนี่ จักหน่อย มาน้ำหมอลำนี่ล่ะหังสิใหญ่เป็นบ่าวเร็วถือแป้งถือคิมอดหลับอดนอนนี่ หน้าคล้ายๆน้องบอย นะบ่ท่านได้เสริมนี่ หน้าธรรมชาตินี่เพิ่นเป็นคนดังโด่งพ่อกับแม่คือบ่ดังโด่งบักหลาคือดังโด่งว่ะ นะ ครับกำลังใจมีเพจนะครับพี่น้องมีเพจน้องกาฟิวพี่น้องก็ไป ติดตามเอาส่วนบ้านก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับพี่น้องผู้อยากสนับสนุนก็มากดไลค์กดแชร์ในเพจหรือย่ำ ผมไลฟ์สดย่ำ พ่อไลฟ์สดก็เขามาเบิ่งมาให้กำลังใจหรือผู้ใดแบบ ใจดีมีเมตตาเอ็นดูน้องอยากให้รางวัลก็ติดต่อทั้ง นมอาจก่อนนะครับ ยังสิบ่ท่านได้ให้เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังดอกเบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อน รอเด้อว่าบ่ได้เด้นี่แม่นครับฝากไว้น้ำแน่ สอนน้องเรื่องหางเสียงครับต้องมีครับ นี่เห็นบ่เพิ่นบอกนี่ลูกเห็นบ่อ่านบ่นี่
ครับ
เวลาออกไลฟ์สดอยากให้ลูกบอยสอนน้องเรื่องหางเสียงต้องมีครับหางเสียงสิเฮ็ดให้น่ารักขึ้นอีก เวลาเว้าลงถ่ายเขาก็ต้องครับพร้อม ทุกเทื่อสวัสดียามเช้าครับคุณชาญชัยครับจากน้อยสูงกว่าบอดอีกเดี๋ยวนี้สูงเท่าไหร่แล้วก็ลูก
158
158พี่น้อง158แล้ว อายุ13ปีผู้ชายมันสูงมันความสูงมัน สามารถสูงขึ้นอีกได้ฮอดอายุ18ปีพุ่นนี่สิบ่สูงกว่าพ่อติ ฮะ <laughs> กินนมหลายๆกินนมหลายๆกินนม มันจังสิสูง พ่อสูง175ใหญ่มันสูงลืมพอเด้อ
ครับ
เอาซ้ำพอพอดี ขอให้น้องกาฟิลสู้ๆอย่าหลงอย่าเหลิงในสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นไปตามลำดับนี่เพิ่นบอกพี่น้องเพิ่นฮักนี่เพิ่นบอกเฮานี่ บักหลาครับ
ครับครับ
เห็นบ่นี่
ครับ
ครับ เหมือนน้องบอยเลย แต่กี้ผมดำกว่านี่ ไปล้ำใหม่ๆแขวสุกๆคอยาวๆกูจอยๆจังซี่ล่ะ เฮ็ดไปจังได๋ก็เก่งก้างเพราะว่ามันว่างสรีระบ่ทันถืกยามเวลาแสดงยามเวลาฟ้อนเวลาลำ คือกันเลยครับน้องกาฟิว สวัสดีอยากให้น้องกินนมเยอะๆจะได้ตัวสูงๆยายจะโอนตังให้นมอาซื้อนมให้น้อง มันสิสูงกว่าพ่อแหม สิสูงกว่าพ่อดิหน้าคล้ายน้องบอยเลยการพูด ยังไม่มีหางเสียงครับน้องกำลังเรียนรู้ครับกำลังเพิ่งได้เข้าสังคมแต่ก่อนเพิ่นก็อยู่แต่กับ พ่อกับแม่อยู่ธรรมดาบ้านเฮาเนาะก็ธรรมดาล่ะแต่ก่อนผมก็ เว้าบ่มีหางเสียงคือกันพอเฮาได้ออกสู่สังคมแล้ว นะครับเฮาก็ได้เห็น สังคมเฮาก็ค่อยๆปรับไป ยิ้มเหมือนน้องโมด แม่น้องโมดว่าเป็นพี่น้องกันซ้ำเด้นี่ เป็นพี่น้อง กันซ้ำแม่นบ่อีพ่อว่าบ่อีพ่อเว้าบ่ลูก พ่อเพิ่นเป็นญาติกันกับผมซ้ำแต่ว่าก็สิห่างกัน หลายเติบอยู่ นะครับ เพิ่นเป็นคนอยู่บ้านใกล้กันครับ อยู่บ้านหัวฝายอยู่ตำบลเดียวกันครับกับบ้านพ่อผม บ้านน้องโมด ฮักพ่อฮักแม่แล้วก็ฮักลูกนำสู้ๆเด้อแม่อันเพิ่นนังว่าอันมือใดอันบ่ยากก็พาลูกไปซื้อ เสื้อผ้า ซื้อรองเท้า มีรองเท้าผ้าใบบ่ลูก
มีอยู่ครับเอามาอยู่
เวลาบอกครับผมเอามาอยู่ครับผมเด้อ เมาไหม
เอามาอยู่ครับผม
<laughs> กำลังใจนะครับลูกขอบคุณครับ น้องกำลังเรียนรู้กำลังฝึกอันนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วขอให้ รักษาเสียงแล้วก็ซ้อมร้องเพลงให้มันได้หลายๆให้มันได้หลายๆแนวบ่แม่นร้องแต่หมอลำบักหลาต้อง ฟังเพลงอย่างอื่นนำ นายโอ วันที่7 เมษายนเล่นที่ไหนล่ะครับ วันข้างหน้าดังแล้วอย่าลืมพ่อเด้อบักหลานั่นนี่เห็นบอกเพิ่นถาม ดังแล้วอย่าลืมพ่อเด้อว่าซั่น
บ่ลืมหรอกครับ
ให้นมอาร์ตสอนดีมากครับนมอาร์ตเราเป็นคนโลกสวย เราสอนเด็กหน่อยดีดีคันเด็กหน่อยเอาความเล่านี่ก็สิดีอยู่ สอนฟ้อนสอนล่ำแล้วก็สอนดี สวัสดีค่ะพ่อบอยปั้นแต่งเอาครับบอสปั้นซอยกันแต่งซอยกันพี่น้อง นะครับถือว่าเป็นการให้โอกาสเด็กหน่อยคนหนึ่งที่มีความไฟดีเอิ้นว่าไฟดีเด้นี่ ถ้าละคนกันไฟบ่ดีก็หาติดเหล้าติดยา บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันนี้ถือว่าเป็นคนไฟดีอยากมีรายได้ อยากมาลองมาล่ำอยากมาสืบสาน หน้าตารอเลยครับบอส21เจอกันจตุรัสครับผม พูดเพราะๆมืออ่อนๆนี่คุณยายเราบอก เป็นคุณยายเป็นคุณป้าให้ในเด้อ ขอจากก่อนนะครับลูกแน่ <laughs> เขาเตยล่าแล้วคุณพ่อนกนกครับ คุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ พ่อสอนกะจำเอาเด้อลูกฟ้อนกะแอวอ่อนๆไปน้ำดนตรีเด้อลูกตาม ทำตามพ่อบอยสอนเด้อล่ะนี่มาคุณยายเพิ่นบอก
ครับผม
พี่น้องฟังใส่กันมาสบายดีครับ ใส่สูทขึ้นเวทีหล่อๆขอบคุณป้าแหม่มนี่สวัสดีป้าแหม่มด้วยนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีป้าแหม่มครับมาสิ
สวัสดีป้าแหม่มครับ
<laughs> โอ้ยป้าแหม่มอยู่ได้บ่น้อ นอ ลงเสน่ห์พระโอรสหน่อยแล้วเนาะ สิบ่รอกว่าอยู่พ่อบอยบ่เนาะบัดนี้ย่านอยู่พี่น้องพ่อบอยนี่ดังเสริมนี่เสริมจังโดงเขาโดงธรรมชาติ เสียใจที่ลูกวีไปแต่ได้น้องมาแทนแล้วครับผมบ่ให้ว่าเสียใจดอกครับลูกวีนฤบดินทร์ก็คือน้องชายผู้หนึ่งนะครับทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองมีทางเลือกนะครับแต่ความสัมพันธ์หรือว่าความผูกพันกันมันก็ยังอยู่คือเก่านะฮะคันพี่น้องขึ้นฮอดวีก็ เห็นเฮ็ดเพจเฮ็ดหยังอยู่ก็ไปติดตามให้กำลังใจ นะครับบ่มีไผแทนไผใด บ่มีไผแทนไผใด พี่น้องก็ติดตามฮักทั้งวีฮัก คุณแม่ท้องใสก็ฮักทั้งน้องวีแล้วก็ฝาก ลูกชายหลาไว้น้ำแน่ นะครับน้องกาฟิว ซื้ออีหลีซื้อเคอร์ฟิวบ่ลูก
มันเอิ่นได้ทั้งสองครับแต่ว่า
บ่เห็นพ่อเห็นเขียนอยู่ในลังเพิ่นซื้อลังมาเพิ่นเลยเขียนหมายไว้ว่าเคอร์ฟิวว่าซั่น
เกิดวันเคอร์ฟิวนะครับพ่อ
เกิดวันเคอร์ฟิว เกิดวันเคอร์ฟิวก็เลยตั้งชื่อว่าเคอร์ฟิวบ่
แต่ว่าส่วนใหญ่เอิ่นแต่กาฟิวมันเอิ่นง่ายกว่า
โอ้ เอิ้นตะกาฟิวมันเอิ้นง่าย เอากาฟิวนี่ล่ะเพราะว่าพ่อตั้งแล้ว
ครับ
ปีหน้าล่ำเป็นพระโอรสหน่อย รุ่นล้อรุ่นเด้อปีหน้านี่ไออาจารย์สายฝนแต่งเรื่องล่ำแล้วเป็นวรรณคดี แม่แอนไปไหนอยู่ขอนแก่นครับวันนี้วันหยุดครับผม 4,500 คน น้องมีเสน่ห์มีของ น้องเป็นคนมีของ มีของพออย่างคันคนมีของเนี่ย จะเป็นหน้าตาคือกันเนาะลูก แม่กุลคือผมแต่ตอนนั้นบ่ แม่กุลเป็นเพื่อนย่าแตนเป็นเพื่อนย่าแตนเพิ่นอยู่บ้านเฮาเอิ้นย่ากุลก็ได้นี่ เพิ่นเป็นเพื่อนย่าแตนอยู่บ้านเดียวกันกับพ่อ เพิ่นก็เห็นพ่อมาตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่ลำใหม่ๆตั้งแต่ไปขอขึ้นเวทีวงดนตรีตะกี้เพิ่นโอเอคู่แฝดอีสานเป็นญาติเพิ่นมาร้องผาปางสิพ่อก็ไปขอร้องเพลงนำเพิ่น จากลูกสาวแม่ตุนค่ะมาเลเซียครับผมสวัสดีครับ กาฟิวใจเกินร้อย สะกดถึงสะกดผิดก็บ่เป็นอย่างดอกพี่น้องว่าแต่อ่านว่ากาฟิว นะครับพิมพ์ว่ากาฟิวธรรมดาจังซี่ก็ได้มักหลายยิ้มคนมีของเด้ ธรรมดาเนี่ยก็เบิ่งธรรมดาอยู่ว่าเขียนคิ้วทาปากไปแล้วขึ้นไปถึงเวทีแล้วมีออร่าไหมพี่น้อง แอนอรดีว่าเด็กคนนี้มีของ พี่เชื่อหนูเด็กคนนี้มีของคือแต่งหน้า ขึ้นมาถึงเวทีขึ้นมานี่คือหน้าเปลี่ยนไปคนละแบบเลย จากที่หลังเวทีนี่คือบ่นั่งบ่ปากบ่เว้า คือเด็กหน่อยธรรมดา แต่ขึ้นไปทั้งเวทีเขาเป็นนักแสดงนะถือว่าเป็นการแบบเหมือนกับเขาเอิ้นว่ามีพรสวรรค์มาหลายเติบ สามารถพัฒนาหรือต่อยอดได้ แต่การพัฒนาหรือต่อยอดนี่ น้องกาฟิวก็ต้องยอมรับพร้อมต้องยอมรับปรับตัวแล้วก็พัฒนาอันใดที่เพิ่นแนะนำมาคือจังคุณแม่คุณยายคุณย่าเพิ่น พิมพ์แนะนำมานี่บักหลาก็ต้องเก็บเอาไปคิดมื้อนี้เฮาอาจสิเฮ็ดบ่ได้แต่มื้ออื่นเฮาก็ต้องเฮ็ดได้ จังการเว้ามีหางเสียงนี่คือกันเฮาอาจสิบ่เคยชินเพราะว่าเฮาอยู่ธรรมดาแม่นบ่ล่ะลูกแต่ว่ามื้อรุ่นเฮาก็ต้องบ่ต้องอาย เด็กน้อยอาจสิอายเนาะพี่น้องบ่เคยเว้า ก็เว้าอยู่แต่ว่าหังสิบ่ได้คับทุกประโยคนะก็ธรรมดาอยู่ผมก็ว่าบ่ได้ถึงกับ ไอ้ น่าเกลียดคือก็เป็นธรรมดาอยู่ตาม บ้านๆเฮาก็เว้าจังซี่แหละเนาะก็มีครับแน่เว้าไปแน่ก็มีหางอาจสิบ่ได้มีหางเสียงทุกประโยคทุกคำเว้าแต่บักหลาก็ค่อยปรับไป คุณย่าเพิ่นแนะนำมา พี่บอยพี่จูนยังอยู่ใจเกินร้อยอยู่ครับน้องแขนหัก น้องแขนหักให้เงินไปรักษาแขนอยู่นะครับเดี๋ยวกลับมา ครับ นี่เดี๋ยวปาร์ตี้ดาวมาแล้วส่งดาวนี่ก็ได้นี่ ใช่ค่ะน้องมีพรสวรรค์น้องบอยเมื่อไหร่จะมีน้องโอ้ยผมยิ่งอยากมีวันนี้พรุ่งนี้เลย เอ็นดูนี่คุณย่าพัดพร คุณย่าพัดพรทั้งพยัคฆ์ทั้งสตึก เดี๋ยวก็มาหามา เยี่ยมจะบอสครับผม ชอบน้องยิ้มหวานเหมือนบอสเลยขึ้นเวทีนี่ต้องยิ้มอย่างเดียว ต่อไปมีแววเหมือนเต้าหยองเลยแม่ว่า ขึ้นว่าสิรออยู่กับคนไกลงามพอขนคนงามพอแต่งเนาะอันนี้หัวก็13 ปีพี่น้อง15 ปีมันสิบ่ได้โอ้สิบ่สูงใหญ่เธอเลยพุ่นบ่เอามาอ่านก็ ว่าเก็บของกัน เอาครับ
เด็กคนนี้ไปไกลแน่นอนค่ะพ่อบอย
ทุกอย่าง
รอวันพ่อบอยแม่แอน เนี่ย
ขอบคุณครับเป็นน้ำบุญของอ่านเหรอ
ครับ ธรรมดาเด็กบ้านรอแต่หน่อยอนาคตพี่ใจเกินร้อยจ้าขอบคุณครับ น้องน่ารักมากค่ะขอบคุณมากครับ ชอบน้องที่กล้าแสดงออก ชอบน้องหล่อค่ะ ครับ สวัสดีค่ะน้องบอยน้องน่ารักเสียงเพราะค่ะ ขอบคุณครับ ทางกทมอยากเป็นพาวรถน้อยแล้ว
จักหน่อยก็ได้ไปกรุงเทพดอกลูก หลังสงกรานต์นี่ไปออนทัวร์ แม่ป้ากรุงเทพทั้งหลาย
น้องกาฟิวโรเล็กน้อยมาเร็วๆนี้
เออ เออว่าลีกหน่อยนะ
หล่อมากลูกกาฟิวขอบคุณครับ หล่อเหมือนพ่อบอยค่ะ เชื่อทุกคำ จำทุกอย่าง บักหลาสู้ๆเอาเด้อ ครับ
แม่หลายคนเพิ่นว่าคือบ่เปิดบ้าน มันก็เป็นอีกเรื่องนึงรอไปอีกระยะยาวคนพี่น้องคอยเบิ่งไปนี่ล่ะมาติดตามในเพจ ก็เอาดอกนะครับ ก็ต้องเบิ่งอีกผู้สิมาฮักน้องแฟนคลับน้องผู้สิฮัก อีหลีบริสุทธิ์ใจคือแอดมิน AB นี่เห็นบ่ คือผมก็เคยเห็นแบบ เขาเจ้าอื่นๆเนาะที่มีอันนั้นกัน จังผมก็โชคดีกับแอนตรงที่แบบมีพี่ๆแอดมิน ที่บริสุทธิ์ใจต่อกันมีหยังคือสามารถเว้ากันได้ สามารถผิดกันได้สามารถ ปรับความเข้าใจซื้อสามารถอธิบายสามารถมีความเข้าใจซึ่งกันและกันทั้งสิ้นไหมครับ พี่น้อง นะฮะ มันก็เลยอยู่กันมาแบบยาวๆแล้วก็บ้าน AB เขาก็เติบโตมาได้เรื่อยๆ นะครับจนถึงทุกมื้อนี้ นะครับ ก็ทุกบ้านล่ะของเฮาก็บ่ค่อยมีปัญหาบ่ทันได้มีประวัติว่าบ้านแตกเด้บ้านแฟนก็ยังมีอยู่คือเก่าก็ยังสนับสนุนกัน บ้านแอนแฟนคลับก็สนับสนุนแอนมาโดยตลอดยังมีแฟนคลับที่ซอยผลักดันเฮ็ด อิหยังก็ล่ะ เฮ็ด TikTok ซอยแชร์ซอยไลค์เฮ็ดเพจมาอัปเดตผลงานของแอนบ้านแอนแฟนคลับเพิ่นก็อยู่นำกันมาแบบนั้นคือจังของผมนี่ก่อนมาเป็น AB ก็เป็นบ้านแฟน นะครับก็เฮ็ด TikTok เฮ็ดสนับสนุนกันมานะครับเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเฮ็ดโพสต์เชียร์สนับสนุน นะครับเฮ็ดกิจกรรมหรือมีโอกาสที่มันสำคัญจังซี่เพิ่นก็เฮ็ดมาไล่เฮ็ดหยัง ซึ่ง แต่ละบ้าน นะครับของเฮานี่บ่เคยมี ประวัติที่บ่ดี นะฮะ บ่เคยมีประวัติที่บ่ดีนะครับแต่ว่าของน้องนี่ก็เบิ่งไปก่อน มันต้องเสียสละอีหลีเด้ผู้สิมาเป็นแอดมิน เบิ่งดูแลบ้านให้ นะครับต้องเสียสละต้อง หลายอย่างต้องทนแดดทนฝนทนร้อน แล้วก็ต้อง เอื้นว่าจังได๋ล่ะเอื้นว่าจริงใจต่อกัน เนาะ ช่วงนี้ให้พ่อดูแลไปก่อนพี่น้องก็ติดตามในเพจเอาติดตามเบิ่งผลงาน นะครับเอามาติดตามในเพจในหยังกัน จริงๆบ่มีบ้านก็ได้ดอก บ่มีบ้านก็บ่เป็นหยังนะครับหรือต่อไปมันสิมีก็ ดี ครับ นี่เห็นบ่ลงคำถามแล้วยกมือไหว้ด้วยย้ำบักหลาอ่านคอมเมนต์จังซี่ย้ำเพิ่นชมเชยหรือให้กำลังใจมาบักหลาขอบคุณครับยกมือไหว้พร้อม ผู้นี้ได้ดาว
น้อง มีความสามารถค่ะ
<laughs> นี่แหละพี่น้องดีเด้พี่น้องแนะนำมานี่เป็นหยังเพราะว่าก็สิได้บอกลูกบอกหลานซอยกันฮักแพงกันพี่น้องฮักพี่น้องก็ต้องบอก ติเพื่อก่ออย่ายอเพื่อทำลาย น้องจังสิเก่งไปทั้งหนา อยากฝากมาลัยให้น้องกาฟิลฝากทั้งติดต่อแม่นมอาร์ตเลยครับผมติดต่อแม่นมอาร์ตเลย
ครับ
ครับให้ผ่านทั้งแม่นมอาร์ตก่อน พี่วานพอดีแล้วครับครับผม โอเค เดี๋ยวสิไปอันนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องไปกราบลาพระอาจารย์ก่อนบัดนี้ก็สิไปนอนมื้อนี้วันหยุดน้องบักหลาก็ไปขึ้นรถบัสไปอาบน้ำอาบ
ครับ
เช้านี้บ่อาบก็ได้ดอกถ้าไปอาบฮอดงานมื้อนี้ไปนอนพักแรมที่จังหวัดเลย
ครับผม
เดี๋ยวพ่อสิเอิ้นบะไอ้บ่าวนนท์มาแล้วจังสิเบิ่งได้บ่าวนนท์ ฝากลูกชายนี่เด้อ เงินเอาไว้จั่งใดล่ะลูก
เงินเอาไว้ในกระเป๋านี่เหรอ
มันระวังหายเด้ต้องเอาไว้ติดโตตลอดมีกระเป๋าหน่อยอยู่แม่นบ่
มีอยู่ครับ
เบิ่งน้องในเด้อพานหาหม่องนอนหม่องหยังให้ฝากไว้นำแหน่ น้ำพอนุ่นมือเดียวเดี๋ยวมืออื่นพ่อก็มา จังอยู่น้ำแม่น้ำอาจ มีหยังจัง บักหลาใส่เฟซบุ๊กอันไหน
ก็ใส่อันเก่าเหรอครับผม
เดี๋ยวมึง อันนี้เห็นบ่เบิ่งเฟซบุ๊กเพิ่นก็มีล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันเปิดสาธารณะ เฮ็ดบ่ทันได้เปลี่ยน มีหยังจังทักไปหาพ่อเด้อหรือทักไปหา PR แอดเฟซ PR ไป
มีแล้วครับ
ครับครับผมโอเคสวัสดีครับขอบคุณพี่น้องก่อนขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
คุณแม่คุณป้าคุณย่าเด้อฟังสิ
ขอบคุณคุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณน้าคุณอาคุณลุง คุณพ่อด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมไปแล
สวัสดีครั้บ
ว